เนื้อกระเทียมไข่เยิ้ม สูตรเนื้อกระเทียมที่ทำแบบง่ายๆ ใครก็ทำได้อร่อยไม่แพ้กัน ไปทำกันเลยค่ะ ซาร่าสัญญาว่าเมนูนี้จะเป็นเมนูสุดท้ายในเดือนรอมฎอนนี้ เนื้อก้อนนี้เป็นเนื้อก้อนสุดท้ายค่ะ หลังรอมฎอนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะเนื้อจ๋า เราก็ทำการปรุงรสตามในคลิปเลย อย่าฟังเสียงซาร่าพากเพลินจนลืมดูวิธีทำนะคะทุกคน หรือว่าจะฟังเสียงซาร่าคุยไปก่อนแล้วค่อยมาย้อนชมอีกรอบหนึ่งก็ได้นะจ๊ะ หลายคนสงสัยว่าซาร่าซื้อกระทะจากที่ไหนเป็นกระทะอะไรอยากได้บ้างซาร่าจะเฉลยว่าเป็นกระทะสองด้ามที่น็อตหลุดค่ะ แล้วจากซาร่ามีกระทะหนึ่งใบนะคะซาร่าก็ได้กระทะสองใบมาใช้ค่ะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆค่ะ ทำตามคลิปนี้เลยใครชอบไข่ดาว ก็สามารถทำเป็นไข่แบบที่ตัวเองชอบได้ซาร่าเน้นแบบเยิ้มๆค่ะทุกคนทานแล้วมันเพลิดเพลินอุรา